สวัสดีค่ะ ส่งงานค่ะ สตาร์ทรถค่ะ สตาร์ทรถจะเป็น Daylight Audi นะคะ ไฟหรี่ค่ะ ไฟต่ำค่ะ ไฟสูงค่ะ โปรเจคเตอร์ทุกตัวของทางร้านทำงานเป็นไบซีนอนสูงต่ำในตัวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแสงหน้ารถนะคะ cut off คมๆแสงเข้มๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแสงผ่านฟิล์มค่ะ แสงนอกตัวรถและในตัวรถไม่ต่างกันเลยนะคะ คันนี้เป็น Toyota Vigo นะคะ ลูกค้าได้เข้ามาอัปเกรดโปรเจคเตอร์ BI-VOX 9.1 Black Edition นะคะ พร้อมด้วยวงแหวน LED BM Style นะคะ และ Devil Eye ตาฟ้านะคะ และ Daylight ไฟเลี้ยว Turning ค่ะ เป็นไฟเลี้ยววิ่งแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ พร้อมด้วย Ballast TCX 55 วัตต์นะคะ เต็มกำลังเลยค่ะ สนใจงานดีๆ เนียนๆ ติดต่อทางเพจ Facebook BT Premium Auto Xenon ได้ทุกสาขานะคะ ติดตั้งชิ้นงานโดยทีมงานช่างหมีค่ะ ขอบคุณค่ะ